พุทธศาสนามีคำตอบก็คือนี่แหละที่จะเหนือบุญและบาปคืออริยมรรคอันมีองค์แปดประกอบด้วยอะไรสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาทิฏฐิก็คือความรู้ความเข้าใจคือปัญญาส่วนสัมมาสังกัปปะนี้ความดำริหรือเป้าหมายทิศทางที่เราจะไปใช่ไหมสัมมาทิฏฐิก็คือเริ่มต้นก็คือเรารู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรเป็นประโยชน์อะไรไม่เป็นประโยชน์โลกนี้มีโลกหน้ามีภพภูมิมีบาปบุญมีพระคุณของบิดามารดามีโอปปาติกะหรืออุปติกะคือกายทิพย์มีสมณพราหมณ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพระอริยสงฆ์มีถือว่าเป็นสัมมาทิฏฐิเพราะนั้นคำพูดเนี่ยตรงนี้เราเอาตัวนี้เป็นเกณฑ์ตัดสินวัดโอ้ยมันโลกนี้โลกหน้าไม่มีบาปบุญไม่มีพระคุณของผู้มีบุญคุณพ่อแม่ไม่มีไอ้อย่างเงี้ยมิจฉาทิฏฐิเลยตัดสินได้เลยทางที่ไปถ้าคนพวกนี้จะมีสุดโต่งมิจฉาทิฏฐิสุดโต่งมีสองพวกคืออุเฉททิฏฐิกับสัสสตทิฏฐิอุเฉททิฏฐิคือพวกที่เชื่อว่าตายแล้วศูนย์ทำไปเถอะอยากจะทำชั่วอยากจะทำดีอยากจะทำไปจบกรรมวิบากไม่มีเหตุผลไม่มีเกิดชาติเดียวตายศูนย์จบนี่คือพวกอุเฉททิฏฐิก่อนพุทธเจ้ามีพวกนี้เยอะเขาบอกว่ามันไม่มีหรอกบุญบาปทำอะไรทำไปเถอะอยากจะฆ่าใครอยากจะทำละเมิดศีลละเมิดทำอะไรทำไปเถอะเพราะมันไม่มีส่วนอีกกลุ่มหนึ่งสัจตทิฏฐิบอกว่ามันเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมันมีบุญบาปมันมีแต่มันไม่มีทางที่จะหลุดพ้นเพราะมันมีความเป็นอัตตาตัวตนอยู่เขาถึงบอกว่าสัจตทิฏฐิเพราะว่าการที่จะเหนือบุญและบาปการที่จะพ้นจากอัตตาตัวตนความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยเป็นไปไม่ได้นี่คือสัจตทิฏฐิเข้าใจไหมเพราะนั้นก็ยังอยู่ในวังวนอยู่แต่ถ้าเทียบกันเนี่ยมิจฉาทิฏฐิสองกลุ่มเนี่ยกลุ่มแรกอันตรายที่สุดเพราะว่าเขาบอกว่ามันไม่มีภพภูมิตายแล้วศูนย์เพราะกลุ่มนี้นี่มันทำสงครามก็ทำได้เข่นฆ่าใครก็เข่นฆ่าได้ผิดศีลผิดธรรมอะไรมันทำได้หมดเพราะเขาเชื่อว่าตายแล้วศูนย์ไม่ต้องมีผลที่จะต้องไปรับแต่กลุ่มสัจตทิฏฐิเนี่ยยังเชื่อว่าบุญบาปมีแต่ไอ้ที่จะเหนือบุญเหนือบาปเนี่ยมันไม่มียังมีความเป็นอัตตาตัวตนอยู่ต่างกันตรงนี้นะส่วนสัมมาทิฏฐิที่เป็นโลกุตตระหมายถึงว่าอะไรก็คือเข้ามาสู่ทิศทางที่เรียกว่าโพธิปักขิยธรรม37ประการเดี๋ยวจะพูดต่อไป สติปัฏฐาน4สัมมาปัฏฐาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคอันมีองค์8แนวทางเนี้ยก็คือเข้าสู่ความเป็นโลกุตตระเข้าสู่ความเป็นมรรคผลนิพพานถ้ามีความรู้มาถึงขั้นนี้เป้าหมายของคนในระดับนี้ก็จะมองเป้าที่พระนิพพานละทำบุญให้ทานรักษาศีลจะไม่หวังที่จะกลับมาเกิดอีกแล้วพูดง่ายๆก็คือเข้าสู่มรรคผลนิพพานอย่างเดียวนี่คือสัมมาทิฏฐิในระดับโลกุตระกับโลกิยะที่ต่างกันคือตรงนี้ส่วนสัมมาสังกัปปะนั่นคือดำริใช่ไหมดำริที่จะไม่ให้ร้ายไม่ทำร้ายไม่เบียดเบียนไม่อาฆาตพยาบาทดำริออกจากกามปดนะออกจากกามเพราะตราบใดที่ยังจิตอยู่ในระดับกามจิตก็ยังมีตัณหามานะทิฏฐิอุปทานอยู่ใช่ไหมก็ยังยึดและยังติดอยู่ตรงนี้อยู่เพราะฉะนั้นดำริคือออกจากกามก็คือออกจากสิ่งที่เป็นความสุขที่ยังหยาบอยู่เข้าสู่ความสุขที่ละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นก็คือเข้าสู่ฐานของสมาธิฐานของปัญญาทั้งสัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปปะเนี่ยเขาเรียกว่าปัญญาและปัญญาเนี่ยก็มีระดับ ปัญญาในระดับที่เรียกว่าสุตตามยปัญญาจินตามยปัญญาและภาวนามยปัญญาตรงนี้คือให้ท่านเห็นภาพเพราะฉะนั้นปัญญาใน3ระดับเนี่ยตอนนี้ท่านกำลังฟังอยู่ใช่ไหมสุตตามยปัญญาพยายามจดจำใช่ไหมและขณะเดียวกันท่านก็คิดใช่ไหมจินตนาการใช่ไหมอันนี้คือจินตามยปัญญาท่านกำลังทำอยู่ แต่ภาวนามยปัญญาเนี่ยท่านยังไม่ได้ฝึกฝนอบรมยังไม่ได้ปฏิบัติต่างกันนะเหมือนคือภาคทฤษฎีกับภาคปฏิบัติภาคทฤษฎีเนี่ยคือท่านเรียนรู้แล้ววิธีการทำรุ้งกินน้ำท่านเรียนแล้วมีปริซึมใช่ไหมแสงใช่ไหมการหักเหของแสงใช่ไหมแสงออกมาใช่ไหมพอผ่านตรงนี้ใช่ไหมม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงเกิดทันทีใช่ไหมทฤษฎีท่านรู้จินตนาการท่านรู้แล้วเพราะคนที่ผ่านมาเขาบอกทำแล้วเป็นได้เป็นรุ้งกินน้ำเกิดขึ้นได้ตราบใดเมื่อใดท่านลงมือปฏิบัติเวลาเราเรียนจะมีภาคทฤษฎีภาคปฏิบัติใช่ไหมพอลงมือปฏิบัติโอ้มันมีม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงเกิดขึ้นจริงอ๋อนี่คือภาวนามยปัญญาคือพิสูจน์คือเป็นความรู้เชิงประจักษ์เกิดจากการปฏิบัติเพราะนั้นเขาจึงบอกว่าภาวนานี่แหละคือหนทางจะต้องเอาปัญญาจากสุตตามยปัญญาจินตามยปัญญาก้าวเข้าสู่ภาวนาให้ได้จึงจะเข้าถึงซึ่งมรรคผลนิพพานได้ไม่ใช่รู้ปริยัติอย่างเดียวต้องปฏิบัติและปฏิบัติต้องเข้าถึงจึงจะได้ปฏิเวธคือผลปรากฏคือนิโรธนิโรธะหรือนิพพานเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือเรื่องของปัญญาเรื่องของสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะพวกเนี้ยวาจากัมมันตะอาชีวะคือวาจากับกายพฤติกรรมทางกายใช่ไหมการทำมาหากินใช่ไหมเรื่องของ การปฏิบัติทางกายใช่ไหมวาจาก็คืออะไรก็คือไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อสัมมากัมมันตะคืออะไรไม่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามสัมมาอาชีวะก็คือประกอบอาชีพที่ไม่เป็นโทษและให้ร้ายทำร้ายเบียดเบียนใครคือไม่โกงเขาไม่บังคับขู่เข็นหรือค้ามนุษย์ค้ายาเสพติดค้ายาพิษเพราะนั้นคนที่อยู่ในแวดวงพุทธศาสนาจะต้องไม่ไปทำอาชีพเหล่านี้ค้าของมึนเมาค้ายาเสพติดค้ามนุษย์ค้าอาวุธสงครามอย่างเงี้ยอันนี้ผิดเลยนะอันนี้คือผิดศีลนรกแน่นอนนะได้เงินนะจริงนะในปัจจุบันแต่ผลก็คือลงนรกนะถ้าเข้าใจแล้วนะไม่ไปทำหรอกแต่ถ้าที่ทำทุกวันนี้คือเห็นแก่เงินใช่ไหมเพราะไม่มีความรู้ไงแต่ผลสุดท้ายคืออะไรนรกพอนรกเสร็จแล้วเป็นไงมาเป็นวัวเป็นควายนะไอ้คนโกงคอร์รัปชันกินโกงเนี่ยนะจากนรกแล้วนะมาเป็นวัวเป็นควายนะโดนเขาใช้งานเพราะทำผิดต่อแผ่นดินเงินภาษีของประชาชนนะของแผ่นดินนะต้องใช้หนี้แผ่นดินถามว่าใครไปสั่งไม่มีใครสั่งนะกรรมเขาเป็นคนทำเองนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือศีลทีนี้ศีลเนี่ยมันมีปาริสุทธิศีล4ตรงนี้คือให้ไว้เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจว่าปาติโมกขสังวรศีลก็คือศีลตามบทบัญญัติในพระปาติโมกข์ถ้าพระภิกษุก็227ข้อใช่ไหมอินทรียสังวรศีลคือการสำรวมระวังในอินทรีย์คำว่าอินทรีย์ทั้ง6ตรงนี้ก็คืออะไรตาหูจมูกลิ้นกายใจเรามีสติสัมปชัญญะสมาธิปัญญาควบคุมไม่ให้เกิดอกุศลตรงนี้เขาเรียกว่าอินทรียสังวรศีลอันนี้คือศีลโดยสภาวะเพราะนั้นบางท่านครูบาอาจารย์บอกสติคือศีลเพราะสติคือเครื่องกลางกั้นมาคุมตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ให้ไปประพฤติชั่วไม่ให้ไปพูดชั่วส่วนอาชีวะปาริสุทธิศีลก็คือการเลี้ยงชีพในทางที่ชอบไม่เลี้ยงชีพในทางที่ให้ร้ายทำร้ายเป็นโทษใครไม่ค้าสิ่งมึนเมายาเสพติดอาวุธทั้งหลายแหล่ส่วนปัจจัยสันนิสิตศีลนี่คือศีลที่เกี่ยวข้องกับอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคสิ่งบริโภคต่างๆเหล่านี้เป็นต้นควบคุมศีลอย่างเวลาพระฉันอาหารเนี่ยศีลตรงนี้ก็คืออะไรไม่ฉันด้วยความอร็ดอร่อยไม่ฉันด้วยความอยากไม่ฉันด้วยความรู้สึกว่าฉันอยากได้รสชาติอย่างนี้เพราะเวลาพระท่านฉันตรงนี้พิจารณาคืออะไรความเป็นธาตุดินน้ำลมไฟเพราะอาหารคือธาตุสี่เป็นธาตุภายนอกร่างกายคือธาตุสี่ดินน้ำลมไฟภายในธาตุภายนอกมาหล่อเลี้ยงธาตุภายในอาหารไม่ได้มองว่าเป็นพืชเป็นสัตว์มองอาหารก็คือความเป็นธาตุเมื่อเขาปรุงมาแล้วก็คือสิ่งหล่อเลี้ยงให้ชีวิตส่วนกายอยู่ได้ไม่เป็นไปเพื่อความอร่อยอร่อยและเมามันไม่ลังเลสงสัยในขณะฉันว่าเขาไปฆ่าสัตว์ตัวนี้เพื่อเราหรือไปทำร้ายสัตว์เหล่านี้มาเพื่อเราเหล่านี้เป็นต้นเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเวลาฉันเนี่ยไม่ได้คิดว่าเป็นสัตว์เป็นพืชไอ้คิดว่าเป็นธาตุสี่และขณะที่พระฉันก็ฉันในฐานะที่ว่ามันเป็นอาหาเรปฏิกูลสัญญาใช่ไหมปฏิบัติในหนึ่งในสมถกรรมฐานก็คือพิจารณาอาหารก็คือแค่สิ่งหล่อเลี้ยงเองใส่และที่สุดเขาเป็นปฏิกูลใช่ไหมล่ะใช่ไหมก็เป็นอุจจาระเป็นปัสสาวะไปก็ทิ้งไป แค่นี้เองเขาไม่ได้คิดในแง่ว่าเป็นนั่นเป็นนี่เป็นความเป็นอัตตาตัวตนหรือเป็นสิ่งที่จะทำให้ความประมาทเมามันในชีวิตเหล่านี้เป็นต้นมันต่างกันนะในการพิจารณาตรงนี้คือเขาเรียกปาริสุทธิศีลเนี่ยควบคุมกายวาจาด้วยสติที่ไปเกี่ยวข้องกับปัจจัยสี่และสิ่งอำนวยความสะดวกสิ่งอำนวยความสะดวกสบายต่างๆเช่นมีห้องแอร์มีรถนั่งเครื่องบินหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ยึดติดไงนะตรงนี้ก็คือศีลเป็นไงสมาธิสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมาวายามะตรงนี้ก็คือสัมมาประธานสี่นั่นเองสังวรประธานปหานประธานภาวนาประธานอนุรักขณาประธานตรงนี้ก็คือว่าบาปอกุศลที่ยังไม่เกิดก็ป้องกันซะอย่าให้มันเกิดปหานะก็คือว่าบาปอกุศลคือโลภโกรธหลงที่โกรธแล้วก็จะทำยังไงลดละเลิกซะจริงไหมภาวนาก็คือสิ่งที่เป็นกุศลที่ยังไม่เจริญทำยังไงให้มันเกิดขึ้นอนุรักขณาประธานก็คือว่ากุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วทำยังไงไม่ให้เสื่อมรักษาไว้ให้ได้นั้นตรงนี้สัมมาวายามะเขาก็เรียกว่าสัมมัปปธานก็เรียกเห็นไหมตรงนี้ที่เรียกว่าสัมมัปปธานสี่สัมมาสติตรงนี้ก็คือสติปัฏฐานสี่กายานุปัสสนาสติปัฏฐานเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานจิตานุปัสสนาสติปัฏฐานธรรมานุปัสสนาสติคือการมีสติกำหนดรู้กายเวทนาจิตธรรมกายภายในกายภายนอกเวทนาภายในเวทนาภายนอกจิตภายในจิตภายนอกธรรมภายในธรรมภายนอกธรรมภายในกายภายในจิตภายในคือตัวเราภายนอกคือคนอื่นเพราะฉะนั้นจึงมีผู้สามารถบรรลุธรรมได้ว่าเช่นเวลาอ่านพระไตรปิฎกเอ๊ะเห็นดอกบัวเห็นดอกไม้นั่นคือกายภายนอกใช่ไหมแล้วก็มองเห็นจนกระทั่งดอกไม้นั้นเหี่ยวแล้วก็เหี่ยวจริงก็ลงสู่ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่อาจคงทนอยู่สภาพเดิมได้ต้องแปลเปลี่ยนไปเป็นอนิจจังเหตุปัจจัยใช่ไหมแปลเปลี่ยนไปไม่อาจคงทนอยู่สภาพเดิมได้เขาเรียกทุกขังสิ่งที่เป็นทุกข์ไม่อาจคงทนอยู่สภาพเดิมได้ล้วนต้องแปลเปลี่ยนไปจึงเรียกว่าอนิจจังมันไม่เที่ยงสิ่งที่เป็นทุกข์ไม่เที่ยงจะยึดถือเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาหรืออยู่ภายใต้อำนาจบังคับบัญชาของเราไม่ได้จึงชื่อว่าเป็นอนัตตาตรงนี้เขาเรียกว่าสังขารธรรมจึงลงสู่พระไตรลักษณ์ที่เรียกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาเพราะฉะนั้นกายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาจิตตานุปัสสนาธรรมานุปัสสนาก็ไม่นุปัสสนาก็คือวิปัสสนาคือปัญญาให้เห็นลงสู่ความเป็นพระไตรลักษณ์เพราะฉะนั้นตรงนี้ต่างกันนะศีลควบคุมกิเลสอย่างหยาบเช่นเราโกรธคนนี้เราก็ ด่าเขาไปเลยหรือไปเตะไปต่อยเขาอันนี้คือเป็นไงนี่คือกิเลสอย่างหยาบใช่ไหมศีลก็จะมาระงับตรงนี้ว่าไม่ให้ถึงขั้นไปด่าเขาไม่ให้ถึงขั้นไปลงไม้ลงมือทำร้ายเขานี่ศีลจะคุมแต่ใจเป็นไงเป็นไงฟุ้งซ่านอาฆาตพยาบาทแต่อยู่ในใจใช่ไหมขุ่นมัวใช่ไหมหงุดหงิดใช่ไหมเศร้าหมองใช่ไหมระดับนี้ต้องใช้อะไรสมาธิสมาธิจะมาคุมนิวรณ์ทั้งห้าเมื่อกี้ที่พูดคือนิวรณ์สมาธิคุมจิตไม่ให้ไปสู่กิเลสอย่างกลางส่วนปัญญาเนี่ยกิเลสอย่างละเอียดบทบาทหน้าที่ของศีลสมาธิปัญญามันก็อยู่ที่ตรงนี้แล้วก็ก้าวเข้ามาสู่ถึงสัมมาสมาธิซึ่งตั้งแต่ฌานหนึ่งจนถึงฌานที่สี่นี่คือสัมมาสมาธิสมาธิซึ่งสมาธิแบ่งเป็น3ระดับคณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิอัปปนาสมาธิคือสมาธิระดับฌานฌานถ้าเป็นรูปฌานก็ฌานหนึ่งถึงฌานสี่ถ้าเอารูปฌานก็ฌานที่5ถึงฌานที่8ก็ไปศึกษาหาความรู้ในภาคปฏิบัติก็จะมีสิ่งที่เป็นนิมิตเครื่องหมายในขณะปฏิบัติสมาธิก็เรียกบริกรรมนิมิตอุคหนิมิตปฏิภาคนิมิตซึ่งตรงนี้เป็นรายละเอียดในแง่ของสมาธิในแต่ละระดับเพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้มีคณิกะสมาธิหล่อเลี้ยงถ้าไม่มีนะเป็นคนบ้าเสื่อมเสียสติไม่มีสมาธิคือท่านนั่งยังรู้ว่านั่งยืนรู้ว่ายืนอาบน้ำรู้ว่าอาบน้ำรับประทานอาหารรู้ว่ารับประทานอาหารนี่คือมีคณิกะสมาธิคือจิตที่ตั้งมั่นอยู่ยังรู้ว่าทำอะไรอยู่แต่ถ้าไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่นี่คือเสื่อมเสียสติไม่มีสมาธิที่เรียกว่าคณิกะสมาธิอยู่ส่วนอุปจารสมาธิเนี่ยสมาธิจวนแน่วแน่คำว่าจวนแน่วแน่คือจวนแน่วแน่ที่จะเข้าถึงระดับอัปปนาสมาธิซึ่งมันมีนิมิตอันเป็นเครื่องหมายก็คืออุคหนิมิตกับปฏิภาคนิมิตที่จะปรากฏขึ้นเช่นปฏิบัติไปแล้วเนี่ยมีแสงสว่างเกิดขึ้นเห็นเป็นดวงจันทร์มั่งเห็นเป็นเหมือนปุยฝ้ายเป็นหมอกเป็นเมฆอันนี้เริ่มเข้าสู่อุปจารสมาธิแล้วนี่เขาเรียกอุปจารสมาธิหรือบางทีในคัมภีร์ก็จะพูดถึงอุปจารฌานเพราะอะไรเพราะมีองค์ฌานปรากฏแล้วคือมีวิตกวิจารปีติสุขเอกคตาทั้ง5เนี่ยเกิดขึ้นแล้วในระดับอุปจารสมาธิถ้าเลี้ยงปฏิภาคนิมิตและอุปจารนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยตรงนี้ไปเรื่อยๆก็จะก้าวเข้าสู่อัปปนาสมาธิคือสมาธิระดับฌานที่แนบแน่นมีองค์ฌานวิตกวิจารปิติสุขเอกคตาเกิดขึ้นตรงนี้ก็จะไม่ลงรายละเอียดมากเพียงแต่ว่าให้ท่านรู้ว่านี่คือหลักธรรมคำสอนพระเจ้ามีสิ่งเหล่านี้หมด